ฐานนี้นะคะก็เป็นฐานเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำค่ะแบบง่ายๆ จะให้เด็กๆนะคะ รู้จักอุปกรณ์แล้วก็วัสดุต่างๆค่ะ ที่ช่วยในการกรองน้ำค่ะ เช่นสำลีถ่านนะคะทรายละเอียดทรายหยาบกรวดหยาบแล้วก็กรวดละเอียดค่ะ ที่ทำก็คือเราก็จะใส่สำลีลงไปก่อนค่ะ แล้วขั้นที่สองก็จะใส่ถ่านแล้วก็ทรายทรายละเอียดทรายหยาบ แล้วก็กรวดละเอียดกรวดหยาบค่ะ แล้วจากนั้นก็เราก็จะใส่น้ำสกปรกอะค่ะ ใส่เทลงไปนะคะ แล้วก็รอให้น้ำไหลลงมาค่ะ ที่น้ำใสนะคะ ก็เพราะว่าสำลีจะช่วยกรองฝุ่นที่มีขนาดเล็กค่ะ แล้วก็ถ่านจะช่วยดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ แล้วก็ทรายละเอียดทรายหยาบเนี่ยก็จะช่วยกรองพวกเศษใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สัตว์เล็กๆค่ะ แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยใส แต่ว่ายังไม่สะอาดถึงกับแบบว่าเอามาใช้หรือว่าทานได้
ค่ะ อันนี้ชื่อฐานว่าล้วงไหอะไรเอ่ยนะคะ ก็จะให้เด็กๆล้วงเข้าไปสัมผัส เด็กๆเรียนหน่วยหินดินทรายนะคะ เด็กๆก็ต้องสัมผัสว่าข้างในนี้มีทรายอยู่ ข้างในนี้มีหินอยู่ มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้มีดินอยู่ และอันนี้มีน้ำอยู่ ให้เด็กๆได้สัมผัส เรียนรู้เกี่ยวกับสัมผัสนะคะ
นี้เกี่ยวกับเอ่อว่าวน้อยคอยลมค่ะ เกี่ยวกับการทำว่าวค่ะ สอนเด็กทำว่าวปะว่าวค่ะ แล้วก็เนื่องจากตอนนี้มีลมอะค่ะ ก็เลยฐานนี้ก็เลยทำว่าวค่ะ ให้เด็กรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีไทยวัฒนธรรมเกี่ยวกับการเล่นว่าวในหน้าหนาวอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ให้เด็กๆก็คือจะมีโครงว่าวมาให้เด็กๆค่ะ แล้วก็มีกระดาษแก้วเด็กๆก็จะเอาโครงว่าวอะค่ะ วางบนกระดาษแก้วแล้วก็ใช้กรรไกรตัดแล้วก็ปะเองค่ะ
อันนี้เป็นฐานเกี่ยวกับอ่ากังหันครับฐานนี้นะครับเด็กๆก็จะได้ทำกังหันนะครับคนละหนึ่งอันนะครับ เราจะใช้เด็กๆนะครับ ตัดกระดาษนะครับ เด็กๆก็จะได้รู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมในการพับ แล้วก็การใช้กรรไกรเกี่ยวกับการอ่ากล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับตอนการใส่เข็มหมุดหรือประกอบเนี่ยจนครูจะช่วยเพราะว่าเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ แต่การตัดกระดาษเนี่ยเด็กๆจะได้ตัดเองนะครับ